สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับแนนเพชรยนต์นะคะ วันนี้แนนจะมาแนะนำรถราคาเบาๆ ผ่อนสบายๆ มาให้ลูกค้าได้เลือกชมกันนะคะ คันนี้เป็น Toyota Vios ปี 2012 นะคะVios รุ่นนี้นะคะ 1.5 ES นะคะ เป็นตัว 50 ปีค่ะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 289,000 บาทค่ะ ผ่อนสบายๆนะคะ เพียงเดือนละ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นค่ะลูกค้า ฟังไม่ผิดค่ะ เดือนละ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าคนไหนสนใจติดต่อแนนได้เลยค่ะ มาดูด้านในตัวเครื่องของ Vios คันนี้กันดีกว่าค่ะ เพชรยนต์ของเรานะคะ ไม่เคยเอารถที่เจออุบัติเหตุหนัก ไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยจมน้ำไม่เคยผ่านการตัดต่อ ไม่เคยกลับสี ไม่เคยเปลี่ยนเครื่องยนต์ รอยน็อตคานสติกเกอร์ ยังอยู่ครบก็คือเป็นเดิมๆของเขามาเลยนะคะ ไม่มีตัด ต่อไม่มีแกะแบตเตอรี่อะไรยังใช้งานได้ปกตินะคะ Vios คันนี้นะคะ ไมล์วิ่งน้อยมาก ไมล์วิ่งอยู่ที่ 100,000 กิโลเท่านั้นค่ะ มาดูด้านหน้าของ Vios คันนี้ต่อเลยนะคะ Vios คันนี้กระจังหน้านะคะ ของเขาเป็นโครเมียมนะคะ เป็นสีขาว สวยมากเลย ไฟนะคะ เป็นไฟส่องสว่างแบบ LED เลยนะคะ ด้านหน้ามีเซ็นเซอร์ด้วยนะคะ ครบทุกอย่างค่ะ มาดูภายในของ Vios คันนี้นะคะ Vios คันนี้นะคะ คอนโซลด้านหน้าเป็นสีดำนะคะ พวงมาลัยเป็นแบบ power นะคะ มีที่วางแก้วด้านขวามือให้คนขับด้วยนะคะ คันนี้นะคะ มีระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ แล้วก็กระจกเนี่ยเป็นกระจกไฟฟ้า กระจกมองข้าง ไฟเลี้ยวนะคะ เป็นระบบไฟฟ้าหมดเลยนะคะ ทั้งคัน ถือว่าครบมากๆเลยนะคะ คันนี้นะคะ CD นะคะ เครื่องเล่นเป็นแบบ CD นะคะ และก็เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ มาดูโซนด้านหลังกันบ้างนะคะ โซนผู้โดยสารนะคะ กว้างมาก กว้างสุดๆเลยค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นเบาะผ้านะคะ Vios คันนี้นะคะ นั่งได้หลายคนเลย ก็คือกว้างสบายมากๆเลยค่ะ คันนี้นะคะ กระจกข้างเป็นแบบปรับไฟฟ้านะคะ ตัวนี้มีไฟเลี้ยวที่กระจกด้านข้างด้วยนะคะ คันนี้นะคะ ระบบไฟฟ้าเนี่ยเรียกได้ว่าครบ มาดูล้อของตัว Vios คันนี้บ้างนะคะ ตัวนี้เป็นล้อแม็กนะคะ เป็นแม็ก 15 นะคะ ยางลูกดอกยางคือยังอยู่ครบเลย ตัวนี้มีสเกิร์ตด้านข้าง และก็สเกิร์ตด้านหลังด้วยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะมีระบบเซ็นเซอร์ด้านหลังนะคะ 2 จุดนะคะ ถือว่าครบมากๆเลยนะคะคันนี้ลูกค้าที่ได้ไปนะคะ ต่อมานะคะมาดูด้านหลังนะคะด้านหลังนี่นะคะขนของได้เยอะมากไม่ว่าลูกค้าจะไปเที่ยวที่ไหนนะคะ ถือว่าครบมากๆเลยนะคะตัวนี้นะคะรอยน็อตดูได้เลยนะคะไม่มีแกะไม่มีเปลี่ยนนะคะก็คือยังเป็นสีเดิม เป็นรุ่นเดิมที่เขามาดั้งเดิมเลยนะคะก็คือไม่มีแกะแน่นอนค่ะ Vios ปี 2012 นะคะรุ่น 1.5 ES ตัว 50 ปีตัวนี้นะคะติดต่อน้องแนนได้เลยนะคะหรือว่ามาดูรถที่เพชรยนต์สาขา 2 นะคะที่ซอยเสรีไทย 95 นะคะเลยซอยมาประมาณ 20 เมตรเท่านั้นเองนะคะก็จะเจอเต็นท์เลยอยู่ที่ ติดถนนเลยนะคะหรือว่าใคร มาไม่ถูกนะคะติดต่อน้องแนนได้เลยที่เบอร์ 0972622796 ค่ะแล้วพบกันนะคะ